الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين فدعا الناس إلى صراط الله المستقيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ให้โอกาส แก่เรายังมีชีวิต เปิดประตูเตาบัตให้กับเรา ที่ให้เรายังมีชีวิตเพื่อที่จะกลับสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สั่งเสียตัวกระผม และพี่น้อง ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก เพราะการยำเกรง จะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เรา เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลักการแรกที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนแก่บรรดาซอฮาบะห์ หลัก ใจความหลักๆของมันคือเรื่องของการอีหม่าน ถ้าหากว่าชีวิตเราไม่อยู่กับการอีหม่านหรือความเชื่อ ที่มั่นคงมั่นคง แล้วยืนหยัดจริงๆเราจะโอนเอ็น เหมือนขี้เหมือนกับว่าไม้ ที่มันปักอยู่บนขี้เลน และมันสามารถโยกซ้ายโยกขวาได้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนบรรดาซอฮาบะห์ ตอนที่อยู่มักกะฮ์สิบสามปีเนี่ย เน้นเรื่องการอีหม่าน เพราะถ้าหากว่าเรามีอีหม่านที่ตรง แล้วเชื่ออย่างแน่วแน่ ยะเกณฑ์อย่างจริงจัง ไม่ว่าคุณจะชนกับอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะประสบกับอุบัติเหตุที่อัลลอฮ์ได้ส่งมา บททดสอบ ที่ร้ายแรงไม่ว่าคุณจะรวย สุดขีดหรือคุณจะจน อย่างสุดขีดเหมือนกัน คุณก็สามารถรับแรงสะท้านแรงสะเทือนที่อัลลอฮ์ส่งมาให้ได้ เพราะอะไร เพราะคุณเชื่ออย่างเต็มร้อยอย่างมั่นใจ ด้วยกับการอีหม่าน ที่เอาที่บรรดาซอฮาบะห์ เขาได้ยืน แล้วก็ ตั้งมั่นอยู่บนหลักศาสนาเพราะอะไรเพราะเขาเชื่ออย่างเต็มร้อย ไม่ว่าเขาจะรวยอย่างท่านอบูบักร ที่สามารถบริจาคทรัพย์สินได้ทั้งหมด เพราะความเชื่อ และก็มั่นใจ สิ่งที่อัลลอฮ์จะตอบแทนให้กับ เขาหลังจากที่เขาเสียชีวิต เหมือนอบูฮุไรเราะห์ ที่อยู่แค่ ข้างๆมัสยิดเป็นเพิงเล็กๆไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย แต่เขาก็อยู่ได้ด้วยกับความเชื่อมั่น สองคนนี้ต่างกันอย่างสิ้นเชิงคนหนึ่งรวย อย่างสุดอีกคนหนึ่งจน จนไม่มีบ้านอยู่ แต่เขาก็สามารถอยู่ได้ ด้วยกับอะไร ความเชื่อมั่น ที่นบีได้ใส่ไว้ให้เขาในระยะเวลาสิบสามปี เราอยู่ด้วยหัวใจ เราไม่ได้อยู่ด้วยกับ ทรัพย์สิน ความสบาย ร่างกายที่แข็งแรง เราไม่ได้อยู่ด้วยสิ่งนั้น เพราะทุกคนรู้ว่าเรามาอยู่ที่นี่แค่ แป๊บๆเดี๋ยวเราก็ต้องไป ทุกคนมีเป้าหมายจุดหมายของตัวเองดุนยานี้ทุกคนมีเป้าหมายอาคิเราะห์ทุกคนที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขามีเป้าหมาย เป้าหมายของเราคือสวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างไร นั่นคือคำถามที่เราต้องตอบ คำถามที่เราต้องตอบกับตัวเองอย่าไม่ต้องไปถามคนอื่น ถามตัวเองแล้วตอบกับตัวเองว่าแล้วเราจะถึงเป้าหมายของเรา ได้อย่างไร นบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นแบบอย่างให้กับเราทุกอย่าง ทุกอย่าง เป้าหมาย การ ที่ให้นบีมุฮัมมัด อยู่ถึงอายุสี่สิบปีก่อนที่จะได้เป็นนบีเนี่ยเพราะอะไรหนึ่ง วางรากฐานให้กับนบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นคนที่มีอามานะห์เป็นคนที่มีคนจิตใจดีเป็นคนที่ สุขุมน่าเชื่อถือ น่าเชื่อถือจนกระทั่งว่านบีพูดอะไรไม่มีใครค้านเลยว่านบีจะโกหก แต่พอถึงหนึ่งช่วงที่นบีพูดเรื่องจริงที่ค้านกับเขานบีก็กลายเป็นโกหกคนโกหกได้ พื้นฐานตรงนี้ผมอยากบอกอะไรกับพี่น้อง อยากบอกว่าการตักเตือน การที่เราจะพูด หรือบอกกล่าวกับคนคนหนึ่ง เราต้องมีพื้นฐานที่ดี ในตัวของเรา อย่างน้อยเราต้องมีพื้นฐานที่ดี มีความรู้อย่างเดียวพื้นฐานคุณไม่มีในการ ดำรงตัวในการเป็นแบบอย่างคุณจะไม่มีความน่าเชื่อถือ ที่ผมยกตัวอย่างไปเนี่ยนบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นคนที่น่าเชื่อถือที่สุดแต่โดนปฏิเสธได้โดยง่าย เพราะค้านกับความรู้สึกของเขา แล้วเราต้องการที่จะเตือนลูกของเรา ต้องการที่จะเตือนคนรอบข้างเรา เราปูพื้นฐานให้กับเราแล้วหรือยัง เราสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองหรือยัง ว่าเราเนี่ย สามารถเตือนคนอื่นเขาได้แล้ว ไม่ได้ว่าคุณแย่แล้วคุณเตือนคนอื่นไม่ได้คุณทำได้แต่การที่เขาจะปฏิบัติตามคุณน่ะมันจะน้อยนิด เพราะอะไร เราทำให้เขาเห็นไม่ได้ นั่นคือปัญหาใหญ่ การเตือน ของนบี เขา ฟังหรือไม่ฟังอีกเรื่อง ด้วยกับความที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนที่ดี และบริสุทธิ์ใจที่สุด เตือนแต่ละครั้งมีความบริสุทธิ์ใจอย่างเต็มร้อย พอถามเรา เวลาเราเตือนใครสักคน เรานึกอย่างไร เราคิดอย่างไรที่เตือนเขาน่ะ เราคิดว่าเราหมั่นไส้เขาเหรอ เราคิดว่าเราเอาความสะใจใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนถูกใช่ไหม คนที่ทำผิดอยู่เนี่ยเราต้องเหยียบย่ำใช่ไหม เราคิดอะไรอยู่ตอนที่เราเตือน ตอนที่เราเตือนลูกตอนที่เราเตือนพี่น้องของเราตอนที่เราเตือนคนที่เขาทำความผิดเราคิดอะไรอยู่ คุณตั้งเจตนาให้ดีก่อน ถ้าคุณอยากได้ในสิ่งที่คุณเตือนไปคิดว่า มันจะตอบสนองอย่างไรคุณอย่าคิดมากถ้าคุณเนียดดีตั้งใจดีอินนามันอามาลุบินเนียต ทุกการงานเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการเนียดถ้ามันจะดีเนี่ยมันด้วยกับการที่คุณเนียด คุณตั้งใจไว้ ถ้าคุณตั้งใจว่าเอาแค่ความสะใจ เอาแค่รู้สึกว่าข่มเขาได้เราเป็นคนรู้กว่า คุณคิดผิดแล้วอย่าคิดว่าเขาจะตอบสนองในสิ่งที่คุณเตือน แล้วคุณไม่ได้ผลบุญดันคุณได้บาปอีกด้วยซ้ำนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นคนที่ประเสริฐ เวลาเตือนไปแต่ละครั้ง เวลาพูดไปแต่ละครั้ง ส่วนมากของผู้คนจะปฏิเสธ แต่อายะกุรอานข้างต้นบอกแล้วฟะซักกิรอินนามาอันตะมุซักกิร จงเตือนเพราะเจ้าเนี่ยเป็นแค่คนตักเตือน ลัสตะอะลัยฮิมบิมุซัยตุนไม่สามารถที่จะแบ่งบังคับหรือว่าขู่เข็นใครได้ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เรื่องของเขาหน้าที่เราเตือน แต่เป้าหมายของเราอยู่ในใจเราว่าเราเตือนเพราะอะไร ถ้าหากว่าเราต้องการเตือนกันเพื่อ ให้รู้ดำแดง ให้รู้ว่า เขาเนี่ยแย่เราเนี่ยดี เดี๋ยวจะยกตัวอย่างอะไรให้สักอย่าง แล้วคุณจะรู้สึกว่าการเตือนเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก มันเป็นเรื่องสำคัญจนกระทั่งว่าสามารถเปลี่ยน ชีวิตของเราจากหน้ามือกลายเป็นหลังมือได้ ให้พี่น้องพิจารณา กับการทุกการกระทำของเราไม่ว่าคุณจะ เจตนาดีหรือเจตนาร้าย เราเจตนาดีแล้วเนี่ย วิธีการของมัน ต้องมีพลิกแพลง แต่ละคนเนี่ย ไม่ได้เหมือนกันทุกคนในการที่เราจะเตือนบางคนเนี่ยเขาต้องการความตรงไปตรงมาผิดตรงพูดเลยได้ แต่บางคนเนี่ยการพูดตรงไปตรงมาเตือนโดยตรงไปตรงมาเขาอาจจะไม่พอใจเราเขาเกลียดเราสิ่งที่เขาจะรับจากเราเขาปฏิเสธเลยแล้วเขาไม่คุยกับเราอีกด้วยซ้ำ นั่นคือฮิกมะห์ในการที่เราจะเตือนใครสักคน คนที่เลวที่สุดในหน้าแผ่นดิน ที่ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน คือฟิรเอาน์ แต่ตอนที่นบีมูซาอัลลอฮ์ส่งนบีมูซาไปหาฟิรเอาน์เนี่ย อัลลอฮ์ คำชับและสำทับให้นบีมูซากล่าวกับฟิรเอาน์ อิซฮับอิลาฟิรเอานะอินนะฮูตะกอ เมื่ออัลลอฮ์เนี่ยส่งนบีมูซากับฮารูนไปหาฟิรเอาน์ ที่ฝ่าฝืนและยะโสและโอหัง ใครที่เลวกว่าเขาอีกประกาศตัวเป็นพระเจ้าไม่มีแล้ว อัลลอฮ์ส่งนบีมูซาไป ฟะกูลาละฮูกอลันลัยยินันละอัลลีละอัลละฮูยะตะซักกะเอายัคชา คำชับสำทับให้นบีมูซากับนบีฮารูนพูด ด้วยน้ำเสียงที่ดี ไม่ต้องข่มเหงไม่ต้องบีบบังคับไม่ต้อง แบ่งแยกว่าเราเนี่ยเป็นคนดีเขาเนี่ยเป็นคนร้าย แต่เวลาเราไปหาใครสักคนที่รู้สึกว่าเขาเลว เขาไม่ดีมากในสายตาเราเราจะไปด้วยน้ำเสียงที่สูง และข่มเหง นั่นคือเรา เราไม่สามารถหยั่งรู้ หัวใจของใครได้ ทำไมที่ เราต้อง อย่าตัดสินใครโดยที่ว่าเราเห็นด้วยเบื้องต้น เพราะมันมีประวัติ ซอฮาบะห์ออกสงครามกันเนี่ยมีการควันการ สู้รบกันเกิดขึ้น มีคนหนึ่ง ควันกันฟันกันเนี่ยจะตายกันอยู่แล้วอ่ะอยู่ๆเขากล่าวชาฮาดะห์ขึ้นมา ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ แต่ซอฮาบะห์อีกคนหนึ่งเนี่ย ซอฮาบะห์เนี่ยที่เห็นกาเฟรที่สู้กันอยู่เนี่ย เขากล่าวชาฮาดะห์ เขาไม่เชื่อในสิ่งที่ คนเนี่ยกล่าวเขาฟันเลยนบีต้องเตือนนบีเรียกมาแล้วบอกว่าควันรู้เหรือว่าหัวใจของเขาเป็นยังไง เขาอีหม่านจริงคุณเข้าไปนั่งในใจเขาไหม นั่นคือการที่เราอย่าแบ่ง เราอย่าเคี่ยวกราดในการเตือนเราอย่า ตัดสิน คนจากภายนอกเพราะภายในเขาเราไม่ได้อย่างรู้ ถ้าหากว่าเราอยากตัดสินเราไม่ต้องพูดออกมา เพราะถ้าคุณพูดถ้าเขาไม่เป็นจริงคุณปลักปลำใส่ร้าย มันเป็นเรื่องร้าย ถ้าต้องการเตือนใครสักคนเงียบๆสนิท เรียกกันไปสองคน คุยกันดีๆไม่ได้ประสบการณ์กับคนอื่นทำไมผมถึงพูดได้ เพราะมันเป็นประสบการณ์กับตัวเองที่ เราเป็นคนอารมณ์ร้อน เห็นอะไรมันต้องโผงผาง มันต้องชัดเจน แต่การชัดเจนนั้นน่ะ มันสร้างความแตกแยกให้กับเรา และอีกฝ่าย ทำให้เราที่ว่าคุยกันอยู่บ้างมันกลายเป็นเราไม่คุยกัน ห่างเหินกันไปเพราะอะไรเพราะเราตรงเกินบางครั้ง เราพูด ตรงจนกระทั่งว่าเขารับมันไม่ได้ ถามว่าเรื่องจริงไหมที่เราพูดจริง ถูกอะไรที่คุณพูดอะ แต่สถานที่ เวลา มันไม่ให้อำนวยกับการที่คุณพูดนั้น ถ้าหากว่าผมจะกล่าวหรือพูดอะไรสักอย่าง ส่วนมากไม่ได้ว่าหยิ่งและยโสแต่ส่วนมากผมจะรู้สึกเองด้วยตัวเองก่อน ผมทำสิ่งนี้ไม่ได้ผมก็เลยต้องมาพูดเพื่อที่จะสำทับพี่น้องแล้วตัวของผมเองด้วย เพราะการที่พูดคนอื่น แล้วตัวเองไม่ทำเนี่ย กบูรามะกตันอินดัลลอฮ์ อัลลอฮ์เกลียดนักคนที่พูดแล้วไม่กระทำ มันน่ารังเกียจ และคนที่อยู่น่ารังเกียจหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จไหม การพูดแต่ละครั้งมันเป็นการสำทับตัวเอง พร้อมพร้อมกับได้เตือนพี่น้องไปด้วย เราอยู่กันอย่างพี่น้อง ได้โอกาสเตือนตัวเองได้โอกาสเตือนพี่น้อง ทุกวันศุกร์ เราได้มีการเตือนได้มีการพูดถึงเรื่องศาสนาได้มีการพูดถึงการใช้ชีวิตประจำวัน ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเราเนี่ย ได้ไปจุดสู่จุดหมายที่เราอยากไปคือสวนสวรรค์ของเรา ทุกคนมาเนี่ยเพราะอะไรเป้าหมายเดียวกันหมด คือการที่เราจะได้เข้าสวนสวรรค์ของเราแต่เราจะทำอย่างไร ให้ประสบกับเป้าหมายที่เราอยากไป เราอยากได้บ้านเราทำทุกอย่างเพื่อให้ได้บ้านมาได้เงินมาแต่สวนสวรรค์ของเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอยากไปแล้วเราจะต้องทำอย่างไร เรียน แล้วศึกษา หาข้อที่จริงที่สุด หาข้อที่ใกล้เคียงที่สุด สิ่งไหนที่มันน่าสงสัยเราหยุดทิ้งไว้ก่อน คุตบะห์อาจารย์ยูซุฟ ที่ผ่านมาผมชอบใจกับการที่เราอยู่ เราอยู่กับคนสองศาสนาสามศาสนา ถ้าหากว่าคนอยู่เมืองนอกเขาไม่น่าระแวงระคายเคืองใจกับการกินแต่ละครั้ง เพราะอะไรอ่ะเพราะเขามุสลิมกันหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอเราเนี่ยเหลือแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมุสลิมที่เหลือเป็นเขาหมด การใช้ชีวิตของเรามันก็เลย ต้องระแวดระวังกับการกิน เพราะว่าถ้าหากว่าเรากินของไม่ดีเนี่ย เหมือนที่นบีเล่าประวัติ คนคนหนึ่งที่เดินทางอย่างไกล หิวโหย ลำบากลำบนลำเค็ญมากแล้ว ยกมือขอดุอา อัลลอฮ์ไม่ตอบรับเพราะอะไรล่ะ เพราะสิ่งที่เขากินเข้าไปเนี่ยมันไม่ฮาลาลนะ เสื้อ ที่เขาใส่มันไม่ฮาลาลเนี่ย แล้วถ้าหากว่าอัลลอฮ์ไม่ตอบรับดุอาเราแล้วเราจะเปลี่ยนกอฎอกอดัรที่อัลลอฮ์กำหนดให้เราเนี่ยได้หรอ ผมเลยชอบใจกับคุตบะห์ที่ผ่านมา รู้สึกมันให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆน้อยๆสิ่งที่แบบ มันรู้สึกว่าเล็กน้อยมากแต่มันเป็นสิ่งใหญ่ สำหรับคนที่เป็นมุสลิม ที่เชื่อมั่น ว่าสวรรค์เนี่ยนรกเนี่ยมันมีจริงนะแล้วคุณจะต้องประสบกับมัน ให้พี่น้อง ที่เชื่ออย่างสุดใจเนี่ย ว่าสวรรค์นรกมีจริงเนี่ย ทำอย่างไรก็ได้ให้เรารอดพ้นจากนรก แล้วให้เราได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมวัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อินนัลลอฮุวาฮิดุนอะฮัดฟัรดุศศมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมอยากบอกให้ฟัง ทำไมผมรู้สึกว่าผมอยากบอกมากเพราะเรื่องนี้ผมเพิ่งจะไป ไปฟังเจอมาแล้วกันไปฟังมาแล้วรู้สึกว่า มันโดนมาก มันโดนกับตัวเอง มีเพื่อน หะดีษนบีเป็นเรื่องเล่าจากหะดีษนบี มีเพื่อนสองคนในบันิอิสราเอล คนหนึ่งเนี่ยเป็นคนดีมากเลย มัสยิดออกมัสยิดเข้ามัสยิดอามานอิบาดะห์อย่างดี เป็นคนดีคนหนึ่ง เป็นเพื่อนกับอีกคนหนึ่งที่ เลวพอตัว ซีนา ร้องรำทำเพลงทุกอย่าง ไม่ละหมาดทิ้งทุกอย่าง ด้วยกับความหวังดีที่ผมบอกไว้ว่าผมจะบอก เรื่องหนึ่งให้พี่น้องฟังด้วยกับความหวังดีและก็เนียดดีของเพื่อนคนที่เป็นคนดี เตือนเพื่อน หยุดได้แล้วนะ เรื่องเลวๆน่ะหยุดได้แล้วนะ ก็ผ่านไปรอบหนึ่ง เพื่อนคนเดิมก็ยังเป็นคนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น พอไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพื่อน ที่เตือนไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ต้องย้อนกลับไปหาหะดีษบทฟะซักกิรอินนะมาอันตะมุซักกิรนึกให้ได้ว่าเราเนี่ยเป็นแค่คนตักเตือนไม่ใช่เป็นคนบังคับ เตือนรอบสอง พอเตือนรอบสองอีกคนหนึ่งที่โดนเตือนเขาก็มีน้ำโห มีอะไรเตือน ปล่อยฉันไว้กับอัลลอฮ์เหอะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน แกเนี่ยเป็นคนที่มาเฝ้าดูแลฉันอยู่หรือไง เพื่อนก็ตอบ เพราะเริ่มไม่พอใจกับที่ว่าเขาเตือน เพื่อนคนนั้นเตือนด้วยหวังดีหรือว่ารอบสองด้วยโกรธเราไม่อยากรู้ แต่ที่ยังรู้เพื่อนคนนั้นกล่าว วัลลอฮิ สาบานเลย อัลลอฮ์ไม่อภัยโทษให้กับเจ้าหรอก แกเนี่ยนรกชัดๆนะอูซุบิลลาห์ แกนี่นรกชัดๆ มันกลายเป็นว่า หลังจากที่ว่าอัลลอฮ์เก็บสองคนนี้ไปเนี่ย อัลลอฮ์เรียกมาถาม ถามคนที่ว่าเป็น เป็นอะไรเป็นคนดีมากเนี่ย แกรู้เลยว่าฉันเนี่ยจะทำอย่างไรกับคนนี้แกนี่รู้เยอะเหลือเกินนะ รู้มากเหลือเกินล่ะ ฉันจะให้ใครเข้านรกใครเข้าสวรรค์แกอย่าอย่างรู้มากนะถ้าหากว่าแกอยากรู้มากฉันให้แกเนี่ยเข้านรกตกลงคนไหนเข้านรก คนที่มีข่มคนอื่นนะ ไปว่าคนอื่นนะ ทั้งๆที่ตัวเองดีมากเลยแต่ปัญหาคือคุณรู้เกินตัว ถ้าประวัติอีกประวัติหนึ่งถ้าทุกคนถ้าเอ่ยมาจะรู้เลย คนที่ฆ่าคนเข้าสิบเก้าคนเนี่ยทุกคนรู้ ตั้งใจดีแล้วเนี่ยว่าเราจะไปเป็นคนดีแต่ไปถามผิดคนอีกคนนึงตอบว่ามึงเนี่ยตอบัตไม่ได้หรอก เราไม่ยังรู้อ่ะ แต่เราตอบในสิ่งที่เราไม่รู้ มันเรื่องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครจะตอบัตใครจะไปอยู่ตรงไหนเราเป็นคนตักเตือน โดนฆ่าไปอีกคน เป็นไงตกลงคนที่ฆ่าคนร้อยคนเนี่ยได้เข้าสวรรค์ แต่คนที่ตอบโดยไม่รู้เนี่ยเป็นศพ ปัญหาของเราคือ อย่าตอบโดยที่ไม่รู้ หาความรู้ให้มากที่สุด ไม่รู้กรุณาถามผู้รู้ อาจอย่าถามผมเพราะผมเนี่ยความรู้ไม่มากแต่ผมก็หาข้อมูลให้ได้ อาจารย์ที่รู้เยอะกว่าผมเยอะมาก แทบทั้งหมดที่เป็นอาจารย์ ให้เราถามผู้รู้ อย่าตอบโดยที่เราไม่รู้เพราะบทสรุปของมันอันตรายและร้ายแรงมาก อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอัดดีน วะจอัลฮาซะบะลดะอามินันมุตมะอินวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีน ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.